สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะ คุณครูจะมาพามาพบกับประโยชน์และโทษของสิ่งแวดล้อมนะ สิ่งแวดล้อมอย่างที่เรารู้กันไปแล้วว่าก็คือสิ่งที่อยู่รอบๆตัวเราใช่ไหมคะทีนี้ เด็กๆมาดูซิ มองเห็นไหมคะลูก สิ่งแวดล้อมเอาฝั่งนี้ก่อนนะ เอาฝั่งนี้ก่อนเอาฝั่งนี้ก่อน เห็นไหมคะ โลก ที่เด็กๆอยากอยู่มาดูซิว่าอยากจะอยู่โลกแบบนี้จริงหรือเปล่า สิ่งแวดล้อมแบบนี้นี่เป็นไงคะ ทะเล ใช่ไหมเป็นไง สะอาดสวยน้ำใสเลยอยากไปเที่ยวกันไหมคะ คุณครูไปด้วยนะ <laughs> สวนสัตว์ก็มี อ๋อไม่ใช่สวนสัตว์ในป่าสิลูกในป่าก็มีสัตว์มากมายเลยที่มีสัตว์เยอะๆเพราะแสดงว่าป่านี้ยังอุดมสมบูรณ์ใช่ไหมคะ ตึกรามบ้านช่องสวยสะอาดตา เห็นไหมคะ ในน้ำมีสัตว์น้ำอาศัยอยู่หลากหลายมากมายนะคะถ้ายิ่งมีสัตว์ น้ำอาศัยอยู่เยอะแบบนี้แสดงว่าน้ำจะต้องใสสะอาดใช่ไหมคะ เหล่าฝูงปลาก็อยู่กันอย่างมีความสุขใช่ไหมคะ นี่ ลำธารในป่า มีน้ำ ใสๆไหลเย็น ทำให้พืชพันธุ์เนี่ยเจริญเติบโตได้อุดมสมบูรณ์ ไหมคะท้องฟ้าก็สวยสดใส เป็นยังไงชอบไหมคะบรรยากาศแบบนี้ชอบไหม นั่นชอบใช่ไหมล่ะคุณครูก็ชอบนะคะการที่เราช่วยกันดูแล รักษาธรรมชาติเนี่ย ทำให้โลกของเราบ้านของเราน่าอยู่นะเอามาดูอีกฝั่งหนึ่งสิลูก อึ๊บ มาดูอีกฝั่งหนึ่งเป็นไงคะ โลกที่เด็กๆอยากอยู่ไหมเนี่ย ไม่ชอบไม่ใช่แต่เด็กๆนะคุณครูก็ไม่ชอบมาดูกัน มาดูกันเลย นี่ เป็นไงคะ บนพื้นดินก็มีแต่ขยะ ในแม่น้ำลำคลองก็มีแต่ ขยะ พอมีขยะมากๆแล้วอย่างนี้มีสัตว์น้ำ อาศัยไหม ไม่มีแล้วเขาตายหมดเลยนะ เขาอยู่ไม่ได้ มาดูสิ รถรา แออัดแน่นขนาด แบบนี้ทำให้เกิดฝุ่นละอองเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ต่อไปชั้นบรรยากาศอากาศก็จะไม่สดใส จะขุ่นมัว เราก็สูดเอาก๊าซพิษที่ออกจากควันรถเนี่ยเข้าไปสู่ร่างกายของเราอีก เห็นไหม อันนี้อะไรคะ อ๋อ ป่าไม้ มีไฟไหม้ มี บรรยากาศที่ขุ่นมัว โอ้โห น่ากลัวจังเลย สัตว์ป่าจะอยู่ได้ไหมเนี่ย เนาะ อยู่ไม่ได้เลย นี่ ภาพนี้ก็น่ากลัว อันนี้รูปจากอะไรคะเนี่ย ควันพิษจากโรงงานต่างๆ เห็นไหมคะ ทำให้บรรยากาศสดใสไหม ไม่สดใสเลย เราเทียบกับฝั่งนี้สิ เห็นไหมคะ มืดดำแบบนี้ ไม่น่าอยู่เลยใช่ไหมล่ะ อันนี้เห็นไหมคะ เกิดอุทกภัย น้ำท่วมบ้าน ฝนตก ไม่ตกต้องตามฤดูกาล เห็นไหม ทำให้ น้ำก็ท่วม อยู่ได้ยังไง เด็กๆจะอยู่ได้ยังไง น้ำท่วมบ้านหมดเลย นี่คือผล จากสิ่งที่มนุษย์ทำอันดับแรกเลยขยะที่เราเรียนกันไป นะคะ ที่คุณครูสอนไปว่าทำไมเราถึงต้องแยกขยะ เพราะเขาจะได้นำกลับมารีไซเคิล ทำให้ขยะน้อยลง เห็นไหม โลกของเราบ้านของเราก็จะสะอาด นะ บ้านใครใกล้เดินไปโรงเรียน นี่คือวิธีการ ที่ ลดมลพิษนะ เดินไปโรงเรียน หรือถ้าถนนหนทางปลอดภัย ก็สามารถปั่นจักรยานไปก็ได้นะคะ ไฟป่า เกิดจากธรรมชาติเนาะ แล้วก็การที่เราไม่เข้าไปในป่า ไม่ไปจุดไฟ ไม่ไปตั้งแคมป์ นะคะ ล่าสัตว์ต่างๆเหล่านี้ก็ทำให้เกิดไฟป่าได้นะคะ อันนี้ โอ้โห ปล่อย น้ำสกปรก ลงแม่น้ำลำคลองเห็นไหม ปลาก็ไม่มีให้ตกแล้ว เพราะว่าน้ำดำแบบนี้ปลาจะอยู่ได้ไหมคะ ไม่ได้นะลูกนะ การที่เราตัดไม้ทำลายป่าก็เป็นการทำลายธรรมชาติ เนาะ เด็กๆคะ คุณครูเคยสอนปลูกต้นไม้ไปแล้วใช่ไหมคะ ในวันว่างๆนะ ถ้าบ้านเราไม่มีพื้นที่เด็กๆปลูกต้นไม้ใส่กระถาง นั่นก็เป็นการช่วยลดโลกร้อนได้นะคะ เพราะว่าต้นไม้ช่วยดูดเอา ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่มันออกมาจากรถควันรถต่างๆนี่แหละ ต้นไม้เขาจะดูดเอามาปรุงอาหาร แล้วเขาก็ปล่อยก๊าซหรือว่าอากาศที่ บริสุทธิ์ออกมา นี่ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่เราจะช่วย ให้ บรรยากาศของเราดีขึ้น อากาศของเราดีขึ้นนะ ปลูกต้นไม้ไว้รอบๆบ้านนะคะ เขาจะช่วยซึมซับดูดซับ อากาศหรือว่าก๊าซพิษ แล้วก็ปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์หรือก๊าซที่เป็นออกซิเจนก๊าซที่ไม่ใช่ปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ลูก ปล่อยก๊าซออกซิเจน ดูดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ คาร์บอนไดออกไซด์คือก๊าซพิษ นะ ออกซิเจนคือก๊าซที่เราหายใจลงไป คือก๊าซสะอาดก๊าซบริสุทธิ์ นะคะ มาดูใบงานของเรา วันนี้นะคะให้ทำ2หน้าเลย เพราะว่าวันจันทร์เราจัดกิจกรรมไปใช่ไหมคะ ทำหน้าที่ นี่ ให้ผู้ปกครองและเด็กๆนะคะ สนทนากันเกี่ยวกับการอนุรักษ์พลังงานแล้วก็ระบายสีภาพ นักเรียนดูไปทีละภาพแล้วถามคุณพ่อคุณแม่ซิว่าอันเนี้ยคืออะไรคะ กังหันเอามาผลิตกระแสไฟฟ้าได้นะ ลดการใช้น้ำมันนะคะ อันนี้ แผงโซลาร์เซลล์บ้านเด็กๆอาจจะมีก็ได้เดี๋ยวนี้เขาจะมีติดเอาไว้ พอมืดปุ๊บ แสงไฟก็จะติดเอง เพราะเขาดูดซับแสงจากดวงอาทิตย์มาเป็นพลังงานนะคะ ไม่ต้องเสียบไฟด้วยนะอันเนี้ย เด็กๆยังไง เด็กๆทำได้นะคะ ปลูกต้นไม้ ปิดน้ำปิดไฟเมื่อไม่ใช้แล้วนะลูกนะเป็นการประหยัดพลังงาน นี่ปิดน้ำปิดไฟ อันนี้เห็นไหมคะ คัดแยกขยะเหมือนของเราที่เราเรียนไปเลย นะ สัญลักษณ์แบบนี้แสดงว่าเขานำไปรีไซเคิล ใช่ไหมคะ ระบายสีให้สวยงามนะ ส่วนอีกหนึ่งหน้า วันนี้จะเยอะนิดนึงนักเรียนทำไม่ไหวนักเรียนก็ทำวันเสาร์หนึ่งหน้าก็ได้นะคะ อีกหน้าหนึ่งนี่ค่ะ ให้นักเรียนเนี่ยนับจำนวนภาพแล้วก็เติมตัวเลขในช่องนี้ นับไปทีละแถวนะคะ แล้วก็เติม นับไปทีละแถวแล้วก็เติม ฝึกนับดู ฝึกเขียนเลขดูนะคะ คุณครูเชื่อว่าเด็กๆทำได้อยู่แล้ว ระบายสีถ่ายรูปส่งคุณครูด้วยนะ ทำได้ไหมคะ เก่งมากค่ะ แล้วเจอกันในสัปดาห์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย